ประกาศผลรางวัลประกวดคลิปสั้น รีวิวตะไลเลาะเล่นกินออกพรรษาประจำปี 2567 ขอแสดงความยินดีกับ FC ดังนี้ รางวัลที่ 1 รีวิวจากตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 67,818 วิว รางวัลที่ 2 รีวิวจากนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี 16,961 วิว รางวัลที่ 3 รีวิวจากโพไซ อุบลราชธานี 12,168 วิว ขอให้ FC ที่ได้รับรางวัลติดต่อทาง inbox เพื่อรับรางวัล รางวัลที่ 1 ตะไลขนาด 1 นิ้วจำนวน 1 โหล รางวัลที่ 2 ตะไลขนาด 6 หุนจำนวน 1 โหล รางวัลที่ 3 ตะไลขนาด 6 หุนจำนวน 1 โหล ขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ร่วมสนุกในครั้งนี้ ปีหน้าพบกันใหม่ครับ มาตรฐาน